สวัสดีจ้าพ้อกันเช้าๆเลยเนาะจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็วันศุกร์แล้วเนาะจ้า มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเก็บแตงกวาเด้อจ้า แตงกวาอั่นสองคู่นั่นล่ะจ้าพี่น้องสองแปลงเนาะจ้า ที่เคยรีวิวให้เบิ่งไปแล้วเนาะจ้าจริงๆเก็บมาหลายมื้อแล้วเด้จ้าพี่น้องแต่ว่าก็เพิ่งมีเวลาได้มาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะจ้า มื้อนี้ก็แวบลงมานาจักหน่อยเนาะจ้าก่อนสิอั่นออกไปเฮ็ดงานเนาะจ้า ก็เป็นแตงกวาปลูกหน่อยเดียวหนึ่งดอกจ้าพี่น้องแต่ว่าก็พอมีหน่วยให้ได้เก็บอยู่เนาะจ้า อันนี้ก็เริ่มเก็บตั้งแต่เช้ามืดพู้นเด้จ้าแต่ว่าเพิ่งได้อั่นถ่ายคลิปตอนฟ้าสว่างแล้วเนาะจ้าก็เลยสิเป็นอั่นช่วงท้ายๆแล้วเนาะจ้านี่ช่วงท้ายๆอั่น เลาะสิเก็บแล้วแล้วเนาะจ้าพี่น้องนี่ การปลูกไว้สองแถวจ้าส่ำนี้ก็เก็บได้เที่ยละอั่น สี่ร้อยห้าร้อยอยู่เด้จ้าพี่น้องสี่ร้อยห้าร้อยบาทเนาะจ้าค่อนข้างจะเก็บยากจ้าต้องเปิดต้องพีหาเนาะจ้าพี่น้อง นี่เนาะจ้านี่ เปิดพีหาลางเที่ยว่าเก็บซุมื้อปานใดก็ยังมีหน่วยอั่นแก่หน่วยอั่นเกินกินเนาะจ้าพี่น้องอันนั้นก็ต้องเก็บถิ้มออกไปเนาะจ้าคันบ่เก็บถิ้มออกไปก็เคียก็สิโทรมสิตายเนาะจ้า นี่จ้าพี่น้องนี่ สิว่าสองแถวก็บ่แม่นเนาะจ้าเป็นสี่แถวสองแปลงจ้าพี่น้องนี่ก็บ่อั่นส่ำหลายปานใดเนาะจ้า แต่ว่าก็มีหน่วยให้ได้เก็บเรื่อยๆจ้าเบิ่งเปียงจ้าจั่งซี้ อันลอดสายตาไปครั้งที่แล้วก็เป็นหน่วยใหญ่หน่วยอวบไปเนาะจ้าก็เกินจะขายจ้าก็เก็บไปกินไปแจกกันเนาะจ้าคันหน่วยแบบนั้น นี่เนาะจ้าพี่น้องนี่ หน่วยส่ำนี้กำลังพอดีเด้อจ้านี่ ส่วนนั้น นี่ก็ต้องได้รื้อได้เปิดหาเนาะจ้าจั่งหน่วยใหญ่ๆจั่งซี้นี่ใหญ่โพดเนาะจ้าก็บ่ขายแล้วจ้าพี่น้องอันนั้นก็เก็บไปแจกพี่แจกน้องกินแล้วเนาะจ้า ก็เหลือกินพู้นล่ะจ้าพี่น้องนี่เหลือแจกเหลือกินเนาะจ้าก็เลยได้ขายบ่แม่นว่าอั่นเก็บมื้อหนึ่งจะได้น้อยเนาะจ้าพี่น้องเก็บมื้อหนึ่งได้เที่ยละสี่คุห้าคุเนาะจ้าสี่ถังห้าถัง นี่เนาะจ้าพี่น้องวิธีการเก็บก็เก็บแบบนี้เลยจ้าเด็ดขวนไปเลยเนาะจ้านี่ นี่หน่วยก็กำลังดีจ้าหน่วยกำลังงามเนาะจ้าพี่น้องเก็บไปหลายรอบแล้วจ้าปลอดสารเด้อจ้าพี่น้องนี่ เป็นบักแตงกวาเนาะจ้าหน่วยขาว นี่เนาะจ้าก็ได้แหวกได้อั่นพีหาเนาะจ้าพี่น้องหน่วยใหญ่หน่วยน้อยปนกันไปเนาะจ้าลางเที่ยก็อั่นเก็บได้บ่เบิดซุหน่วยเนาะจ้ามันอั่นเคียมันก็รกแหน่ อันนี้เก็บซุมื้อเด้อจ้าพี่น้องบ่ได้เว้นเนาะจ้า คันบ่เก็บยามมื้อเช้าก็เก็บยามมื้อแลงเนาะจ้าพี่น้องก็คือเก็บซุมื้อล่ะจ้า เบิ่งเด้อจ้านี่หน่วยกองกันอยู่เนาะจ้าพี่น้องนำดินเนาะจ้าได้เปิดอั่นหาเอา หม้องละสามหน่วยสี่หน่วยเนาะจ้า อันช่วงที่มันอั่นครบคักคักเนาะจ้าพี่น้องออกคักคักนี่ก็คือหม้องละเป็นกองเลยเนาะจ้าอันนี้ก็เริ่มเบาไปแล้วเนาะจ้า ช่วงที่อั่นพีคคักคักนี่บ่ได้มาถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง ก็เทิงเฮ็ดงานนำจ้า เทิงเฮ็ดงานเทิงเข้าสวนเนาะจ้า มีเวลาก็ได้ถ่าย บ่มีเวลาก็บ่ได้ถ่ายเนาะจ้า หน่วยน้อยหน่วยหยังก็ยังอั่นซ้อนขึ้นมาเต็มอยู่เด้อจ้าพี่น้อง ก็สิได้เก็บไปยาวยาวอยู่จ้านี่ รดน้ำใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นเต็มที่เนาะจ้า เก็บหน่วยออกเรื่อยๆ เครือก็บ่เฒ่าบ่แก่เนาะจ้า ก็อั่นมีหน่วยออกให้เราเก็บขายไปเรื่อยๆเนาะจ้า ปลูกเที่ยเดียวก็คุ้มค่าจ้า เก็บได้อยู่อั่นโดนเติบเนาะจ้า เก็บได้อยู่เป็นเดือน คันได้ใส่ค้างมันก็สิงามจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง อั่นแต่ว่าแปลงอยู่หลังบ้านนี่ปลูกถิ้มๆไว้เนาะจ้า บ่ได้ใส่ค้าง หลายหม้องหลายลางเที่ยก็เบิ่งบ่ทันเนาะจ้าพี่น้อง เทิงเก็บขายเทิงปลูกเนาะจ้า เทิงข้าวโพดเทิงบักแตงเนาะจ้าพี่น้อง หลายสิ่งหลายอย่างเนาะจ้า เทิงผักพวกอั่นคะน้ากวางตุ้งอิหยังก็มีเนาะจ้าพี่น้อง ปลูกซ้อนกันไปจ้า นี่ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆจ้านี่ เช้าๆเนาะจ้า ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆนี่จ้าพี่น้อง ตอนแรกก็เริ่มมันเก็บตั้งแต่เช้ามืดเนาะจ้า นี่ก็เก็บจนว่าสิมาฮอดท้ายแปลงแล้วเนาะจ้า ก็จั่งอั่นถ่ายคลิปเห็นเนาะจ้าพี่น้อง ตอนเช้าถ่ายคลิปมันก็พอสลัวๆเนาะจ้า บัดได้สวยมาแล้วก็แดดจ้า แดดแรงจ้าพี่น้อง แป๊บเดียวแดดก็แรงแล้วเนาะจ้านี่ สิพาไปเบิ่งผลงานเนาะจ้า เมื่อกี้ได้ถังหนึ่งเนาะจ้านี่ แล้วก็กับอยู่ในถุงปุ๋ยเนาะจ้า อั่นอีกสาม อีกสามถุงปุ๋ยแต่ว่าก็บ่เต็มจ้าพี่น้อง นี่เนาะจ้า ถุงปุ๋ยแรก อันนี้ถุงปุ๋ยอั่นสอง แล้วก็ถุงปุ๋ยที่สามเนาะจ้า อย่างละขอดละครึ่งเนาะจ้าพี่น้อง ก็ประมาณนี้ล่ะจ้าพี่น้อง อั่นผลงานเก็บแตงกวาเราเช้านี้เนาะจ้า ก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้า ชื่นชอบคลิปเนาะจ้า ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า